ปลาซาร์ดีนในซอสมะเขือเทศปลากระป๋องตาฟรายเดย์เชฟ ทำไมต้องเป็นปลากระป๋องจากฟรายเดย์เชฟอะหรอ เพราะผลิตจากปลาซาร์ดีนที่มีคุณภาพ พร้อมซอสมะเขือเทศสูตรพิเศษเข้มข้น ไม่ใส่วัตถุกันเสีย พร้อมรับประทานทันที หรือจะนำไปปรุงเป็นเมนูเด็ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องรสแซ่บจี๊ด ต้มยำปลากระป๋องสูตรร้อนแรง น้ำพริกปลากระป๋องแซ่บเหมือนคุณแม่มาทำให้เลย พร้อมเสิร์ฟทุกเมนูความอร่อย ด้วยปลาซาร์ดีนในซอสมะเขือเทศ ตาฟรายเดย์เชฟ เนื้อแน่นรสอร่อย ที่สำคัญผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน สะอาดและถูกหลักอนามัย เก็บได้นานถึง 3 ปีเลยนะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ อร่อยอ่ะ อยากทานไหมล่ะ มีจำหน่ายที่แคตตาล็อก ฟรายเดย์และแอปพลิเคชัน ฟรายเดย์ สแกนเลย